ดีจ้านักเรียนเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ในวันนี้เรามาสู่รายวิชาสังคมศึกษาในหมวดของหน้าที่พลเมืองเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยคืออะไรก็คือ เราจะเรียนในเรื่องของ วัฒนธรรมคืออะไร แล้ววัฒนธรรมมีอะไรบ้าง และมีกี่ประเภท และภูมิปัญญาคืออะไร การจัดสาขายังไง คุณค่าความสำคัญและวัฒนธรรมสากลคืออะไร วัฒนธรรมคืออะไร เป็น ระเบียบการสืบทอดกันมาเพื่อความเจริญงอกงามทางสังคม ลักษณะของวัฒนธรรมคือเรียนรู้ร่วมกัน ระเบียบกฎเกณฑ์ร่วมกัน การเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงได้ เพื่อสนองความต้องการและมรดกของสังคม ประเภทของวัฒนธรรมคืออะไร มี 4 ข้อ 1. คติธรรมคืออะไร คติธรรมเนี่ยคือคำสอนความเชื่อศาสนาต่างๆ 2. วัตถุธรรมคือที่จับต้องได้เช่น วัดพระเครื่องจีวร สังฆทาน ตัวต่อไปคือเนติธรรมคือกฎข้อระเบียบหรือกฎหมายสหธรรมคือมารยาททางสังคมที่ต้องยอมรับก็คือไปลามาไหว้ สาระสังคมก็คือ มี4ประเภท คือคติธรรม วัตถุธรรม เนติธรรม และสหธรรม สาขาของวัฒนธรรมไทยเนี่ยคือสาขาแรกคือภาษาและวัฒนธรรมเครื่องมือสื่อสาร ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของไทยประดิษฐ์ตัวอักษรโดยพ่อขุนรามคำแหง สาขาที่2คือสาขาวัตถุธรรมทางวัตถุ ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ธรรมชาติใกล้ตัวสามารถประดิษฐ์ได้อย่างเช่น บ้านเราเนี่ยคือมีทรัพยากรที่แบบว่า ใบตองใบเตยหรือไม้ไผ่เนี่ยเราสามารถประดิษฐ์ได้ใช้เป็นแก้วน้ำหรือช้อนได้ ส่วนต่อไปคือสาขาวัฒนธรรมทางจารีตและขนบธรรมเนียมประเพณีเราขอแบ่งความหมายกันดีกว่า เพื่อจะให้ทุกคนไม่งง จารีตคืออะไรจารีตคือประเพณีที่สังคมถือว่ามีค่าทางศีลธรรมและจิตใจขนบประเพณีคืออะไรประเพณีที่มี พิธีกรรมเป็นขั้นเป็นตอน ธรรมเนียมประเพณีคืออะไรประเพณีที่ปฏิบัติกันทั่วไป เป็นธรรมเนียมเป็นนิสัยของคนไทยก็คือเช่นไปลามาไหว้มารยาทก็คือทำต่อต่อกันมาสืบทอด ส่วนสาขาต่อไปคือสาขาวัฒนธรรมด้านภาพก็คือศิลปะ ภาพต่างๆความซาบซึ้งในคุณค่าของสิ่งที่งามธรรมชาติ เกร็ดเล็กๆน้อยๆในด้านของภาพก็คือจิตรกรรมคือวาดสถาปัตยกรรมคือปั้นดุริยางค์คือเครื่องดนตรีประติมากรรมคือแกะสลัก เรามาดูของในเรื่องของภูมิปัญญาไทยกันดีกว่าภูมิปัญญาไทยคืออะไรความรู้ที่เกิดการเรียนรู้ของมนุษย์และปฏิบัติสัมพันธ์กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้พี่ขอจะเรียกว่า2โคโคแรกคือโคมนุษย์โคที่2คือธรรมชาติ สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นถูกต้องผลิตผลงานของบุคคลถูกต้อง การจัดแบ่งสาขา 10 สาขาของภูมิปัญญาไทย สาขาที่ 1 คือสาขาเกษตรกรรม คือ การกรีดยางทำไร่ทำนา ไถนา สวนเกษตรต่างๆ สาขาที่ 2 คือสาขาอุตสาหกรรมและหัตถกรรม คือการแปรรูปอาหาร เช่น เอากล้วยเนี่ยมาแปรรูปอะไรมากล้วยทอด กล้วยบวชชี เป็นต้น รู้จักการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำการแปรรูปผลผลิต แล้วก็สามารถพึ่งพาตนเองได้ สาขาต่อไปคือสาขาการแพทย์แผนไทย จะใช้สมุนไพรเนี่ยมาเป็นยารักษาโรค ต่างๆ แล้วก็กายภาพบำบัดนวดดัดกระดูก สาขาต่อไปคือสาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ การทำฝาย การทำปะการังเทียมหรือป่าชายเลนปลูกต้นไม้ต่างๆแล้วสาขาต่อไปคือสาขากองทุนและธุรกิจชุมชน ก็คือจะเกี่ยวกับในด้านการเงินเลย การจัดกองทุนของชุมชนในรูปแบบต่างๆ คือสหกรณ์ออมทรัพย์และธนาคารหมู่บ้าน ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงที่โรงเรียน จะมีธนาคาร บางคนจะเป็นธนาคารขยะธนาคารสหกรณ์ต่างๆ แล้วก็การออมการกู้ยืมเพราะทำไมถึงต้องมีแบบสหกรณ์ธนาคารหมู่บ้าน เผื่อจะแบบลูกบ้านหรือคนไหนที่แบบว่าเดือดร้อนจะใช้เงินก็สามารถมากู้ยืมได้ ส่วนต่อไปคือสาขาสวัสดิการ ทุกๆอาชีพเนี่ยมีสวัสดิการอยู่แล้ว อย่างเช่นใครที่ทำอาชีพข้าราชการก็จะมีสิทธิรักษาพยาบาลฟรี แล้วก็อาชีพอื่นๆ อาจจะมี ทำสิทธิประกันสังคม ทำฟันฟรีเป็นต้น เพราะอะไรถึงต้องมีสวัสดิการเนี่ย มันเพิ่มความมั่นคงต่อเศรษฐกิจนะทุกคน แล้วก็สาขาต่อไปคือสาขาศิลปกรรม ผลงานศิลปะ เช่นการวาดการปั้น ให้นึกถึงวัดร่องขุ่น อาจารย์เฉลิมชัย ซึ่งผลิตผลงานได้เยอะมาก แล้วก็สาขาต่อไปคือสาขาการจัดการองค์กร การจัดกลุ่มในแต่ละชุมชนเนี่ยต่างๆ เช่นกลุ่มออมทรัพย์เป็นต้น แล้วก็สาขาภาษาและวรรณกรรม เป็นสาขาที่ใช้การเพื่อการสื่อสารความเข้าใจ แล้วก็การศึกษาภาษาในท้องถิ่นต่างๆ เป็นผลงานอย่างหนึ่งนะที่ทั่วโลกยอมรับ แล้วก็สาขาต่อไปคือสาขาศาสนาและประเพณี อย่างที่พี่บอกไว้ว่า คติธรรม คำสอนความเชื่อต่างๆ หรือประเพณีต่างๆ คุณค่าความสำคัญของภูมิปัญญาไทย คือ 1 เลย ช่วยทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น 2. ทำให้พึ่งพาตนเองได้เมื่อเกิดยามลำบาก 3. มีส่วนในการนำคำสอนของศาสนาต่างๆ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 4. มีส่วนในการใช้ภาษาและสื่อสารการเข้าใจ และในประเพณีที่น่าสำคัญ วัฒนธรรมสากลคืออะไร คือแนวคิดแบบแผนรูปแบบของการประพฤติปฏิบัติที่นานประเทศให้การยอมรับโดยทั่วไป ก็คือการใช้ภาษาความเชื่อศาสนา อาหารการกินการแต่งตัวพื้นเมือง รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย และระบบเศรษฐกิจ ก็ วันนี้จบเนื้อหาของเรื่อง วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3อ่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย และพี่เชื่อว่าการที่เราตั้งใจฟังเนี่ยรับความรู้สิ่งนั้น และเราจะทำให้ข้อสอบทำได้ และได้คะแนนดีขึ้นสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า